โอ้ยเอาด้วยเหรอ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมวีรพลบุญเดช ผู้สื่อข่าวทีวีช่อง สิบสาม สยามไทย วันนี้ขอนำท่านผู้ชมมาติดตามชมข่าว ทีวีช่อง สิบสาม สยามไทย มีทั้งข่าวประชาสัมพันธ์ ข่าวร้องเรียนร้องทุกข์ ข่าวกิจกรรม ข่าวอาชญากรรม ก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามชมเชิญทุกท่านครับ
นะครับไร่เพิ่มสุขนะครับเป็นหมู่บ้านเห็ดเลิงนกทาอีกสองบ้านห้องแซงกับไร่มุจลินทุกแห่งมีที่พักพร้อมมีกิจกรรมเกี่ยวกับการเกษตรในพื้นที่ให้ทั้งหมดและเราก็ขายตัวเนี้ยเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่ๆมายโสธรเนี่ยนอกจากมาพักคุณยังได้เรียนรู้กิจกรรมได้เรียนรู้วิถีชีวิตความเป็นเกษตรของยโสธรซึ่งในไร่ทั้งหมดเนี่ยมีเกษตรอินทรีย์ทั้งห้าแห่งเนี่ยมีเกษตรอินทรีย์ให้เรียนรู้ครบหมดนะครับทุกแห่งมีพร้อมเพราะเราเชิญกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่เข้ามาเป็นคู่ค้ากับเราวันนี้มาเจรจาจับคู่ธุรกิจที่ยโสธรผลิตได้จำนวนมหาศาลเนี่ยออกสู่ตลาดใหม่ออกสู่คนที่จะพาสินค้าของเราเนี่ยไปจำหน่ายได้ดีขึ้นและก็สร้างรายได้ให้กับคนยโสธรเพิ่มมากขึ้นนะครับทางพาณิชย์บอกว่าถ้าโอ้ยถ้าได้ถึงขนาดนั้นนะผมว่าดีใจมากเลยนะมันจะทำให้ตลาดของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักของบุคคลข้างนอกทำให้คนรู้ว่ายโสธรมีสินค้าอินทรีย์ที่ดีมีคุณภาพและป้าที่มาวางขายสินค้าอยู่ตอนนี้ขอบคุณนะครับที่มาร่วมกับเรากิจกรรมของเราในวันนี้เมื่อวานได้พาพวกคู่ธุรกิจของเราเนี่ยได้ลงไปดูที่โรงพยาบาลกุดชุมมาโอ้โรงพยาบาลกุดชุมของเราเนี่ยเป็นแหล่งใหญ่นะครับของพืชสมุนไพรสินค้าสมุนไพรของเราเนี่ยที่กุดชุมเนี่ยที่เป็นพืชอินทรีย์ของเราเนี่ยขายให้กับทางโรงพยาบาลกุดชุมเนี่ยเพื่อไปทำยาแล้วก็ให้คนไข้คนป่วยที่โรงพยาบาลเนี่ยได้ใช้นะครับผมเคยเห็นมาหลายจังหวัดแล้วผมอยู่สมุทรสระบุรีโรงพยาบาลโอเคลเลยโรงพยาบาลสระไปโรงพยาบาลมวกเหล็ก ปลูกเคลเป็นไร่เลยแล้วเอาผักเคลเนี่ยไปทำเป็นเคลบดเคลปั่นเคลในอะไรผักเคลผัดน้ำมันหอยเพื่อให้ผู้ป่วยในโรงพยาบาลมวกเหล็กเนี่ยได้กินได้รับสารดีๆจากผักเคลนะครับที่เนี่ยโรงพยาบาลกุดชุมเราก็ซื้อพืชสมุนไพรที่ชาวบ้านปลูกไปทำเป็นอาหารไปทำเป็นยาให้กับผู้ป่วยที่โรงพยาบาลกุดชุมเนี่ยได้รับประทานแล้วก็ได้สิ่งดีๆกลับไปนะครับ อ่า สุดท้ายก็ฝากทุกคนนะครับยังคงมีสิ่งอันตรายที่มารบกวนเราได้ตลอดเวลา ผมขึ้นเวทีเรื่องนี้อยู่ดี วันนี้ก็จะขออนุญาตพูดในเวทีนี้นะครับ สิ่งรอบข้างที่เป็นอันตรายกับเรานะครับยังคงวนเวียนอยู่นะครับผ่านวิบากกรรมของโรคใหญ่มาอยู่โรคหนึ่งคือไข้หวัดใหญ่ นะครับเราติดกันเยอะนะครับที่คำเขื่อนแก้วพระบวชไปเนรนะครับบวชไปร้อยติดไข้หวัดใหญ่ไปเกือบแปดสิบ แล้วก็แพร่ลงไปในพื้นที่อำเภอคำเขื่อนแก้วค่อนข้างเยอะกระจายมาที่เมืองบ้านนิดหน่อยนะครับ โรคต่อมาแล้วก็เหมือนจะเข้าเราแต่ยังดีที่ยังไม่เข้าแอนแทค มุกดาหาร ติดจริงๆสี่รายเข้าสำรวจว่าติดอีกห้าร้อยเก้าสิบแปด จนสุดท้ายตัดออกไปเหลือเก้าสิบแปดคนตอนนี้ยังประเมินไม่จบเก้าสิบแปดคน อำนาจเจริญติดไปแล้วหนึ่งคนแอนแทคยโสธรเรายังรอดอยู่แต่ไม่รู้มันจะมาเมื่อไหร่ ก่อนหน้านั้นโอ้โห คิดไม่คิดเลยว่ามันจะรุนแรง พิษสุนัขบ้า ตัดหัวหมาไปสี่ตัว ยัดไปที่ไทยเจริญตัวหนึ่งเมืองสองตัวที่ที่สุดคือคำเขื่อนแก้ว หมามันดันไปกัดวัว ไอ้คนเจ้าของวัวไม่รู้ถูกหมากัดปุ๊บมันเชือดวัวตายแบบ โชคดีนะครับที่วัวตัวนั้นมันไม่ติดพิษสุนัขบ้าไปที่โดนหมาตัวนั้นกัดมันเลยไม่แพร่ วันนี้คนกรุงเทพเจออะไรครับ เจอโควิดรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ไม่รู้จะนับรอบยังไงนะ ผมเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพเนี่ย แต่ตรวจแล้วไม่ติดรอดตาย นะครับเพิ่งกลับมาเมื่อวานเลยสดๆจริงๆเลยนะคนก็เยอะ เราก็กลัวนะครับขึ้นรถไฟฟ้า เพิ่งเคยเห็นว่ารถไฟฟ้าเต็มเป็นยังไง ขึ้นไม่ได้นะครับเพราะเต็ม พกแมสไปพอดีเลยเห็นแล้วคนเยอะเอาวะจากว่าจะไม่ใส่แมสหยิบแมสขึ้นมาใส่ อ่า ก็เลยปลอดภัยนะครับขึ้นรถไฟฟ้าที่คนมาโหฬารแต่ไม่แต่ก็กลับมาแบบไม่เป็นอะไรธุรกิจตามโครงการพัฒนาด้านการเกษตรกิจกรรมส่งเสริมตลาดสินค้าและเกษตรอินทรีย์จังหวัดยโสธรเนี่ย
ผมทำตึกนกกันเองที่จังหวัดยโสครับภายในจังหวัดของเราครับนี้ เราได้เรามีวัตถุดิบพอเลยส่งไปที่ใต้ทำ
ขอให้กลับไปได้อย่างดี
ทำ product ออกมาครับ
ไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหาใดๆนะครับสุดท้ายขอให้พวกเรานะครับมีความสุขเยอะๆมีเงินมีทองใช้กันอย่างโอเคนะครับก็ ขออนุญาตเปิดงานในวันนี้
ขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการร่วมทำพิธีเปิดบนเวทีของเรานะครับเชิญครับนาย ภาคภูมินิยมวิทยาพันธ์ครับเกษตรและสหกรณ์จังหวัดยโสธรเรียนเชิญขึ้นบนเวทีด้วยนะครับเรียนเชิญนายพานุพงษ์แสงธารครับสหกรณ์จังหวัดยโสธรครับ เรียนเชิญนางอาภรณ์อาดีสารครับแรงงานจังหวัดยโสธรนะครับเป็นร่วมเกียรติบนเวทีด้วยนะครับเรียนเชิญครับนางสาวณัฐพรพิชยพิญโยครับสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร เรียนเชิญนางสาวสมใจยินสารครับสถิติจังหวัดยโสธรครับเรียนเชิญนายสานิตปรากฏมากครับท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดยโสธรครับเรียนเชิญนางสาวกนกวรรณผู้เด่นแดนครับหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดยโสธรครับนางสาวนุชดาจำเริญสารครับหัวหน้าสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขายโสธรครับ นายชัยวัฒน์สมวงศ์ครับแทนพัฒนาการจังหวัดยโสธรนางสาวจันทราพรประธานครับแทนเกษตรกรจังหวัดยโสธร นายณัฐพรยอดไกรศรีแทนอุตสาหกรรมจังหวัดยโสธรครับ นายณรงค์ศักดิ์เวลุวนารักษ์ นางอุบลรัตน์ก้าววาจาครับแทนพัฒนาสังคมจะขึ้นร่วมเป็นสักขีพยานของเราครับอยู่ภายในงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและก็โอกาสนี้ครับผมจะให้ขอเรียนเชิญ สักขีเวทีนะครับเพื่อเป็นสักขีพยานในการลงนามข้อตกลงในครั้งนี้นะครับซึ่งคู่ที่หนึ่งนั้นนะครับผู้ที่จะเป็นพยานคู่ที่หนึ่งถึงคู่ที่สามนะครับได้แก่ครับนางสาวมนุษย์อุดมธรรมพาณิชย์จังหวัดยโสธรและนายภาคภูมินิยมวิทยาพันธ์ครับเกษตรและสหกรณ์จังหวัดยโสธรเรียนเชิญทั้งสองท่านบนเวทีครับ ผู้เจรจานะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยผู้ซื้อนะครับเรียนเชิญบริษัท ซี แอนด์ เอ ไรซ์ มิลจำกัดนะครับ และผู้ขายครับบริษัท พี เค เค ไรซ์มิล สองศูนย์สองหนึ่ง จำกัดครับสินค้าเป็นข้าวหอมมะลินะครับเรียนเชิญบนเวทีนะครับนั่งเก้าอี้ตรงกลางนะครับ ครับมูลค่าทางการซื้อขายอยู่ที่มูลค่าหนึ่งล้านบาทขอเสียงปรบมือให้กับมูลค่าการซื้อขายในครั้งนี้ด้วยนะครับกับคู่ที่หนึ่งครับ ร่วมกันนะครับครั้งที่หนึ่งและหลังจากเซ็นเสร็จเรียบร้อยสลับเล่มกันนะครับเพื่อที่จะบันทึกข้อตกลงอยู่กับด้านซ้ายและขวาได้เลยนะครับ บันทึกข้อตกลงร่วมกันเรียบร้อยนะครับหันหน้า สมุดบันทึกข้อตกลงนะครับโชว์หนึ่งครับซึ่งประกอบไปด้วยบริษัท ซี แอนด์ เอ ไรซ์มิลจำกัดนะครับเป็นผู้ซื้อและผู้ขายครับบริษัท พี เค เค และมิลสองศูนย์สองหนึ่งจำกัดครับขอเสียงปรบมือให้ด้วยการซื้อขายหนึ่งล้านบาทครับ เชิญนะครับคุณสุภัตราหัตถกุลครับผู้ซื้อนะครับและผู้ขายครับกับกลุ่มบริษัทเปลี่ยนน้ำใจบ้านโศก ขุมปูนนะครับสินค้าเป็นสรรพสิ่งเม็ดบดก้อนนะครับมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่หนึ่งแสนบาทนะครับ เรียนเชิญทั้งสองท่านบนเวทีนะครับ และตัวแทนครับจากกลุ่มเปลี่ยนน้ำใจบ้านโศกขุมปูนนะครับ การซื้อขายอยู่ที่หนึ่งแสนบาทนะครับผู้ขายของเราเซ็นช่องรายชื่อของท่านนะครับในแบบบันทึกข้อตกลงนะครับจากนั้นครับส่งให้กับ กันนะครับหลังจากที่บันทึกข้อตกลงเรียบร้อยนะครับที่หนึ่งแสนบาทนะครับ ขอบพระคุณครับ และคู่ต่อไป ตะกุลยังอยู่บนเวทีต่อนะครับซึ่งยังเป็นผู้ซื้อเศรษฐกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์รักธรรมชาติบ้านโสขุนปูนนะครับ ซึ่งเป็นผู้ขายนะครับสินค้าเป็นข้าวอินทรีย์และถั่วดำครับ ขายหนึ่งแสนบาทเช่นเดียวกันครับ ได้เลยนะครับขอบคุณเช่นเคยนะครับซึ่งเป็นผู้ซื้อและกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่ถั่วลิสงบ้านนาเวียงนะครับเรียนเชิญเตรียมความพร้อมด้านข้างเวทีนะครับ วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์รักธรรมชาติบ้านโสโศกขุนปูนนะครับอีกสองคู่นะครับในคุณสุภัตราหัตถกุลนะครับยังอยู่บนเวทีต่อนะครับและเรียนเชิญครับกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่ถั่วลิสงบ้านนาเวียงครับเป็นถั่วลิสงคั่วทรายนะครับมูลค่าการซื้อขายหนึ่งแสนบาทครับ ไปเตรียมความพร้อมนะครับเป็นผู้ซื้อคุณสุภัตราหัตถกุลนะครับและแตงโมหมอช้างนะครับ standby ด้านข้างเวทีนะครับ ช่วงเช้านะครับ ประกอบไปด้วยผู้ซื้อครับคุณสุภัตราหัตถกุลนะครับและแตงโมหมอช้างครับเรียนเชิญครับ ขอบพระคุณ จัดครับแทนทางสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี จังหวัดยโสธรรวมถึงวิทยากรช่วงของการเสวนานะครับแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติที่นั่งอยู่ด้านหน้านะครับแค่สามท่านในเชิญบนเวทีด้วยนะครับ ซึ่งโอกาสต่อจากนี้ไปครับเราจะได้เข้าสู่ช่วงของลำดับที่การเปิดงานของเราอย่างเป็นทางการซึ่งกับผมและทุกท่านที่นั่งอยู่ภายในห้องนี้จะเป็นการส่งสัญญาณโดยการนับเขาดาวถอยหลังเริ่มจากห้าไปจนถึงหนึ่งและเรียนเชิญท่านประธานในพิธีของเราหรือท่านพาณิชย์จังหวัดท่านประธานหอการค้าจังหวัดยโสธรเอามือแตะที่ลูกโลกด้านหน้าท่านนะครับ เรียนเชิญสื่อมวลชนทุกท่านด้านหน้าเวทีนะครับแล้วก็รวมถึงช่างภาพภายในการจัดงานของเราด้วยนะครับ เอาละครับโอกาสต่อจากนี้ไปครับกับผมจะนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงของพิธีการเปิดงานอย่างเป็นทางการฉะนั้นครับทุกท่านพร้อมแล้วนับถอยหลังพร้อมๆกันครับเริ่มจาก สอง หนึ่งครับ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่กิจกรรมการประชุมสัมมนาเจรจาการค้าและจับคู่ธุรกิจตามโครงการพัฒนาด้านการเกษตรกิจกรรมส่งเสริมการตลาดสินค้าเกษตรอินทรีย์อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับนี่คือภาพบรรยากาศของการเปิดงานของเราในครั้งนี้ด้วยนะครับและเรียนเชิญท่านสื่อมวลชนทุกท่านได้บันทึกภาพด้านหน้าเวทีนะครับ เป็นสินค้าจากผู้ที่มาร่วมแสดงสินค้าภายในงานของเราครับนั่นล้วนแล้วแต่เป็นสินค้าทางด้านการเกษตรและเป็นสินค้าเกษตร กดไลค์ด้วยนะครับกดไลค์ครับผม นะครับโอกาสนี้ท่านได้เกียรติในการเยี่ยมชมนะครับสินค้าจากเกษตรกรของเราที่ได้นำมาจัดแสดงภายในงานของเราในครั้งนี้ด้วยนะครับ เสร็จสิ้นพิธีการเปิดงานนี้นะครับจะเป็นพิธีการ
เหรอ
จับคู่เจรจาธุรกิจนะครับซึ่งในซึ่งภาคเช้าของเราก็หลากหลายไปแล้วนะครับและในภาคบ่ายด้วยอีกหนึ่งช่วงด้วยกันนะครับนี่ก็คือช่วง
เหรอ ยี่สิบกว่าปีไม่ได้กิน นี่คือ
เกษตรกรเองนะครับผู้จำหน่ายแล้วก็
ข้าวสีอม
buyer ด้วยนะครับร่วมการซื้อขายของเราในครั้งนี้นะครับ
มันต่างกันยังไงวะข้าวสี
ฉะนั้นแล้วผู้ขายนะครับ
เออ
ผู้ซื้อและผู้ขายเพื่อให้เตรียมความพร้อมในการที่จะขึ้นทำข้อตกลงนามบันทึกข้อตกลงบนเวทีในครั้งนี้นะครับ ซึ่งคู่ที่หนึ่งนั้นนะครับจะประกอบไปด้วยบริษัท ซี แอน พี เค เค ไลท์มิล
อ่า
สองศูนย์สองหนึ่งจำกัดนะครับสินค้าในเก้านี้คู่ที่หนึ่งเป็นของ
ครับ ท่านรองผู้ว่านะครับก็ได้ สนับสนุนนะครับสินค้าทางการเกษตรจาก
หนึ่งครับ และคู่ที่สองนะครับเป็นระหว่างคุณสุภัตราคุณครับเป็นผู้ซื้อกับผู้ขายสรรพสิ่งเพชรบดก้อนนะครับเตรียมความพร้อมได้เลยคู่ที่สามนะครับของยโสธรนะครับ
เกษตรกรนะครับ เป็นผัก นะครับ
ซึ่งผู้ที่สี่นั้นนะครับคุณสุภัตราคุณครับและผู้ขายผู้ขาย
แล้วอะไรแล้ววะ ไข่ผำ
ไก่ผำครับ
ซึ่งก็จะได้อยู่บนเวทีนะครับพบกับภาคคู่ด้วยกันนะครับในภาคเช้า
อีกอันหนึ่งแล้วครับเป็นนี่นี่เป็น ตั้งเป็นเห็ด
ใช่แล้วช่วงนี้
เห็ดเพาะ
ฮะนี่เห็ดเหรอ
เห็ดเพาะครับเห็ดเพาะ
เหรอ
ครับ
เม็ดบัว
ได้เยี่ยมชมนะครับและก็ให้กำลังใจ
ไอ้นี่เม็ดบัว
เห็ดบัวเหรอ
ขอกันสักครู่เดียว
โอเคครับเม็ดบัวเม็ดบัวครับ
ไอ้เนี่ยเม็ดบัว
นะครับสำหรับ buyer ของเรา
ครับขอบ
มะม่วงแอปเปิ้ล
บอกแอปเปิลนะครับ
ตัดคู่ที่สี่นะครับและคู่ที่สอง
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลไม่ได้กิน
ครับครับ
เป็นการ
ครับ
พิธีเปิดงานแล้วก็เป็นพิธีการลงนามข้อตกลงร่วมกันฝากพบกันนะครับ
ครับขณะนี้ก็เป็นการ
นะครับ ที่จะไปพักผ่อนด้านนอกงานนะครับ
เยี่ยมชมนิทรรศการนะครับ ก็การแสดงสินค้าทางการเกษตร
และก็ในช่วงนี้ทุกท่านท่านใดที่ต้องการรับประทานเบรกนะครับติดต่อด้านหน้านะครับและก็เบรก
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ทางพาณิชย์จังหวัดแล้วก็ทางประธาน หอการค้าจังหวัดยโสธรนะครับ ก็ เดินเยี่ยมชม บูธสินค้านะครับ ท่านรองผู้ว่านะครับก็สนับสนุน
แล้วยี่ห้าใช่ไหมวะเดี๋ยวกูให้ไม่ถูกอีก
เป็น สินค้าทางการเกษตรนะครับ
ครับ กินแล้วถ่าย ครับ แดง อ่า คูณ รังนก กิมฮะเองเนี่ย
ที่กิมฮาครับร้านกิมฮาครับผมแล้วก็มีตลาดข้างในทางเพจเฟซบุ๊กครับ
เหรอ ดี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  กล้วยทอด
อันนี้ควร ตอนนี้ได้ไอ
ตัวเนี้ย เป็นแก้ว จ้า จ้า มันต่าง คือมันมีคำถามไง ซีลสุญญากาศกับไม่ซีลสุญญากาศมันต่างกันไหม เนาะอันนี้เก็บนานกว่า ก็ ก็ไม่ว่างไงยาวเลย นะ บ่ายออกไปอีก
ท่านรองผู้ว่า มีแนวคิดนะครับที่จะส่งเสริมการตลาดยุคใหม่ของเกษตรอินทรีย์ยโสธรอย่างไรบ้างครับ
ครับก็ตอนนี้ ต้องบอกก่อนเลยว่าจังหวัดยโสธรนะครับมีสินค้าที่หลากหลายมีสินค้ามากมายทั้งสินค้าโอท็อปทั้งสินค้าที่เป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของจังหวัด นะครับ ทั้งสินค้าที่เป็นสินค้าทางการเกษตรสินค้าต่างๆเหล่านี้ ปัญหาใหญ่ที่ยโสธรเจอคือเราผลิตออกมาเยอะแต่เราขายไม่ได้ เราไม่มีที่ไป เราไม่มีคนมาซื้อ ท่านก็รู้กันอยู่ว่าจังหวัดยโสธรเนี่ยคนที่เข้ามาเหยียบเนี่ย มันไม่เยอะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่วันนี้ทางจังหวัด ทางหน่วยราชการต่างๆเนี่ยกำลังพุ่งเป้าและกำลังมองนั่นคือเราจะทำยังไงที่เราจะ มีตลาดที่เหมาะสมให้กับผู้ผลิตทั้งสินค้าโอท็อปทั้งสินค้าการเกษตร พวกเนี้ยของจังหวัดยโสธรเนี่ยโดยเฉพาะเกษตรกรเราเนี่ยเมื่อผลิตสินค้าได้แล้วเนี่ยสามารถจำหน่ายให้กับบุคคล ที่อยู่ทั้งประเทศหรือต่างประเทศ บุคคลที่อยู่ที่อื่นที่ไม่ใช่คนยโสธรเนี่ยให้สามารถเพิ่มรายได้เนี่ยให้กับคนในจังหวัดยโสธร กิจกรรมในวันนี้เราก็จัดขึ้นเพื่อหาคู่ค้าคนที่มีความต้องการสินค้าในสิ่งที่จังหวัดยโสธรเราผลิตขึ้นมา ได้มาเห็นได้มาดู ได้มาหยิบ ได้มาจับ ได้มาพูดคุยกับคนยโสธร เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางในการจำหน่ายสินค้าออก เพื่อเป็นการเพิ่มช่องการทางการตลาดให้กับคนยโสธรของเรา ทั้งภาครัฐไอ้ทั้งภาคเอกชน ทั้งภาคเกษตรกรเนี่ยสามารถเอาสินค้าไปขายให้กับบุคคลที่อยู่ไกล อย่างวันเนี้ยที่รู้เรามีคนที่มาทั้งฉะเชิงเทรา นนทบุรี ปทุมธานี กรุงเทพ ซึ่งเป็นแหล่ง ใหญ่เป็นตลาดใหญ่สำหรับคนยโสธรของเรา สิ่งกิจกรรมที่ทำในวันนี้มันก็ทำให้เรามีช่องทางในการขาย ได้มีช่องทางการตลาดที่เพิ่มขึ้น อย่างที่วันนี้ท่านพาณิชย์ท่านพูดเนี่ย กิจกรรมแค่วันนี้เล็กๆที่เราจัดขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะเพิ่มช่องทางการตลาด และนำรายได้มาสู่เกษตรกรเราเนี่ยสองล้านสามล้านสี่ล้านในอนาคตได้ ซึ่งถ้าเกิดเราทำได้สำเร็จ มีคนมาคุยกับเรา มีคู่ค้า มีคู่ธุรกิจที่มาดีกับเราเนี่ยมันก็ทำให้สินค้าของยโสธรเราเนี่ยออกไปสู่ตลาด ออกไปสู่พื้นที่นอกจังหวัดยโสธรได้เพิ่มมากขึ้น ซึ่งมันก็สุดท้ายก็จะนำรายได้นำสิ่งดีๆมาให้กับคนในจังหวัดยโสธรนำรายได้ที่สูงมาให้กับเกษตรกรในจังหวัดยโสธรเพิ่มมากขึ้นทำให้คนในยโสธรเนี่ยมีชีวิตมีโอกาสมีอะไรดีๆที่เพิ่มขึ้นครับ
ส่วนหนึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลนี่มี ส่วนที่จะสนับสนุนนโยบายรัฐบาลในด้านนี้ บ้างอย่างไรครับ
ก็นโยบายรัฐบาลนะสิ่งสำคัญเนี่ยคือต้องการจะเพิ่มศักยภาพเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนอยู่แล้ว อันเนี้ยก็จะเป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้เกษตรกร ยโสธรเนี่ย มีคู่ค้า ที่ดี มีช่องการตลาดที่ดี ซึ่งสุดท้ายก็จะนำเงินกลับมาให้กับคน ที่เป็นเกษตรกรชาวจังหวัดยโสธรเนี่ยได้มีรายได้ ได้มีชีวิตที่ดีขึ้น หนึ่งมีรายได้ดีขึ้นปุ๊บเมื่อมีเงิน ชีวิตก็จะดีขึ้น ความสุขก็จะมาสิ่งต่างๆก็จะมาในครอบครัว ชีวิตครอบครัวก็จะดี ทุกอย่างก็จะดีขึ้น คนยโสธรเนี่ยตอนนี้เจอปัญหาเยอะ ถ้าเรามองเรื่องเด็ก เด็กยโสธรพ่อแม่ไม่ค่อยอยู่ เพราะพ่อแม่ หนีไปทำงานที่กรุงเทพหมด ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราสามารถสนับสนุนเรื่องการเกษตรภาคการเกษตรอินทรีย์ มีช่องทางตลาดเนี่ยพ่อแม่สามารถ ไม่ต้องไปทำงานที่กรุงเทพกลับมาอยู่กับครอบครัวทำให้ครอบครัวอบอุ่น มีความสุข แล้วก็มาทำการเกษตรเพื่อ ผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์ แล้วก็มีช่องทางที่สามารถขายได้ ผมก็จะทำว่าคนยโสธรเนี่ยก็จะไม่ต้องเดินทางไปทำงานที่อื่น อยู่กับครอบครัวทำงานอย่างครอบครัว ชีวิตก็จะดีขึ้น ชีวิตครอบครัวคนยโสธรก็จะดีขึ้น นโยบายรัฐบาลต้องการให้ครอบครัวมีความสุข มีรายได้ สิ่งที่เราทำเนี่ยกำลังจะนำทั้งรายได้ แล้วก็ความสุขกลับมาให้กับคนในครอบครัว ให้กับเกษตรกรชาวจังหวัดยโสธร เราดำเนินการตามนโยบายรัฐบาลเรื่อง ความสุขชีวิตที่ดีนะครับของคนเพิ่มมากขึ้นอยู่แล้วครับผม
ครับแล้วก็ภาคเกษตรและสหกรณ์จังหวัดยโสธรด้วยที่เป็นสักขีพยานบนเวทีของเราในครั้งนี้นะครับช่วงเช้าของวันนี้นะครับถือว่า จบลงในห้องนี้นะครับสามารถพักผ่อนได้ตามอัธยาศัยและก็รับประทานอาหารได้เลยนะครับแล้วก็ในโอกาสนี้นะครับกระผมต้องขอกราบขอบพระคุณครับท่านประธานในพิธีของเราเป็นอย่างสูงนะครับท่านสัญชัยพัทรวิชัยครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนางสาวนงนุชอุดมธรรมพาณิชย์จังหวัดยโสธรนะครับผู้ค้าบายเยอร์เกษตรกรผู้ค้ามาจัดแสดงรวมถึงหน่วยงานต่างๆทุกๆท่านที่เกี่ยวข้องในครั้งนี้ด้วยนะครับรวมไปถึงภาคเอกชนประธานหอการค้าจังหวัดจังหวัดยโสธรและก็รวมไปถึงประธาน วาย อี ซี จังหวัดยโสธรด้วยนะครับเราก็พบกันอีกครั้งหนึ่งครับในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาครับขอบคุณครับ